เห็นไหม นี่
สวยสวยสวย สามเลยอ่ะ1 2 3เอาได้หมดเลย
อันนั้นกำลังขึ้นโอ้
ข้างในอีกเยอะเลยค่ะ
มันบินไม่เอาละ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ตุ๊กก็อยู่ที่เกาะมาตินิกนะคะเป็นเกาะของประเทศฝรั่งเศสแต่ว่าตั้งอยู่ในทวีปอเมริกานะคะวันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆไปหาหน่อไม้ค่ะ เดินไปเลยค่ะตามทาง
หมาอยู่ฝั่งนี้
เดี๋ยวลองเดินไปดูก่อนอันนี้ครั้งแรกนะคะที่มาเดี๋ยวต้องสำรวจก่อน สองสหายเรา ถือเสียมไปด้วยดู <laughs> นี่ไงกอหน่อไม้ เดี๋ยวลองเข้าไปหาดูค่ะ แฟนบอกให้ระวังงู ใส่มาคนละ3ชั้นนะคะ
หาก่อน
หาก่อน
ส่องก่อน เดี๋ยวตะกอเทียนอันนี้เลย
ใช่ โอ้ทำไมมันรกเงี้ย เขามาตัด เนี่ยค่ะคนที่นี่นะคะเขาก็จะทำไร่อ้อยค่ะ ที่นี่เขาไถกบหมดแล้วนะคะ เขาปลูกอ้อยเต็มทั้งภูเขาเลยค่ะ เดี๋ยวเราส่องหาก่อน พี่เหมียวเคยมาหรือยังตรงเนี้ย
ไม่เคยมา
ไม่เคยมา แต่เห็นกอ
เคยแต่ ขับรถมา
แฟนหนูชี้ให้มาดูเขามาตัดไอ้กิ่งไผ่ไปให้หนูเสียบปลูกไอ้เนี่ย ปลูกมะเขือเทศตรงนี้แหละ เดี๋ยว
เดินนี้ไม่ได้เรื่องเราต้อง
ใช่เอาเสียมกวาดไปก่อนพี่กวาด
เขาเรียกอะไรนะ เนี่ย
หมากอะไรไม่รู้มันขึ้นตามทุ่งนากินได้
กินได้ใช่ยอดมันที่มันพริกอร่อย
ใช่ เอาเสียมกวาดไปก่อนมันจะมีไหมเนี่ย
นี่มันยังไม่บอกอ่ะ
ยังไม่ออกใช่ไหม
ที่ว่ามันมีหน่อนางดินนะเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูนี้
มันคุมหมดเลยไงมันต้องหาแปลนๆกว่านี้
เขี่ยว่าอุทัยขึ้นมา
<laughs>
ฝั่งนี้
เออมันเป็นป่าลึกเนาะคิดว่ามันจะ
ใส่ที่มัน
เอาเสียมสับไปก่อนเด้อ กลัวงู มีบ้างไหม
ไหนยังไม่เห็น ที่ว่ามันมีแต่ว่าเราต้องเขี่ยเอาใบก่อน
มันลึกอะพี่เหมียว
มันจะเห็นยอดนะ ถ้ามันมีมันจะขึ้นอีก ดินมด
เดินไปรอบๆก่อนนะคะเป็นป่าไปเอ้ยไผ่ป่าหมดเลยนะคะแถบนี้
เห็นไหมเนี่ยบินหมดแล้ว
ป่าไผ่ บิ
ผักอะไรวะ
นคือมันขึ้น
ผักขมป่ะ
ผักขม
กินได้ไหม
ต้องลอง เหมือนเขาปลูกเลย ผักขม ใช่ ต้นเบลอเลย
โอ้ตกใจหมดเชี่ยแม่ง
เออ เอาเสียมกวาดไปก่อนพี่ ไม่กลัวอะไรกลัวแต่งูเนี่ย ถ้าไม่หาก็ไม่ได้กิน ระวังด้วยระวังด้วย ระวังเด้อ
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะมัน ใบมันหล่นไงครับ
มันไว ตอนนี้ก็เจอแล้วนะคะหน่อใหญ่
หน่อใหญ่
หน่อใหญ่
หน่อบินเพื่อนหน่อย
นะคะหน่อบินพอได้ดองสักโหล
มาช้าไปมันนั่น
ไม่เป็นไรเรารู้แหล่งแล้วเดี๋ยวเรา ออกเงินหน้า โอ้ยหอได้มาแล้ว
อย่าจับขน
โอ้
มัน
หน่อเบ้อเร่อเลย
ยอดนี้เอาไหม
เอามาเลยไหน
มันสูงแล้วนะ
โอ้มันสูงก็ไม่ต้องหรอกไปหาอันเล็กๆมันเยอะอยู่เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไป ได้มาแล้วหนึ่งหน่อเบ้อเร่อเลย
ไป
<laughs> เสียวงู
โอ้โหตอนนี้ไม่ล็อกว่ะ
ไม่ลก ระวังข้าง
เทียนอยู่นี่เทียน
เข้ามาข้างในแล้วมันเตียน อยู่ข้างนอกกอข้างนอกรก เนี่ยมีต้นมะแขวงเลยนะคะมะแขวงป่า เนี่ยต้นมะแขวง
มันบิ่นหมดแล้วไอ้สูเอ้ยทำมาอีกเมื่อ
มันไวเนาะ
ดูสิน่ะเนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ยถ้ามาทันเนี่ย
มันบินหมดแล้วค่ะคือมันขึ้นสูงหมดแล้วค่ะ
ทั้งนั้นเลยเนี่ยหน่อเท่าขาเท่าแข้ง
เต็มเลย เรามาช้าไป
มาช้าไปนี่ได้อยู่โอ้โห เดี๋ยวจะหักเอานี่
เออได้หน่อเบ้อเร่อเลยโอ้โหใหญ่กว่าขาอีก <laughs>
ปีหน้าเดือน
จำไว้ ก่อนหน้านี้อีกสักเดือน 2 เดือน
อันนี้ ปีหน้า อีกสักเดือนนี้ก็ยังช้าไป ถ้าขึ้นขนาดนี้ดู กอมันดูหน่อมัน อันนี้ น่าจะเดือน 5
อันนี้เดือน 7ใช่ไหม
อันนี้เดือน 7ใช่เดือน 5ต้องมา
เดือน 5พฤษภา เพราะว่าเราหาครั้งแรกนะคะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะโตขนาดไหนเดี๋ยวเรารู้แล้วตอนนี้ อึ๊บ อึ๊บอ๋อ พลังช้าง ดูนะคะเป็นคลองล้อมรอบ
นี่
กอหน่อไม้ทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย ปุ้ย
ใหญ่ไหม
ดองได้เป็นหลายโลเลยเนี่ย
เสียดาย เสียดายมันบินหมดนู่นน่ะข้างบน
ไม่เป็นไรเราหาเอากอละหน่อ2หน่อขนาดนี้เราก็ได้เป็นโหลแล้ว
เจ้ามาหาหอย
เนี่ยค่ะ
เหมือนเมืองไทยเลยเนาะ
กำลังสับ ใช่ทุกอย่างเลย
เอออันนี้สวยเอออันนี้
สวยเนี่ย สับเลย
แข็งอ่ะ
แข็งมาหนูสับไหม
แข็งอ่ะเนี่ย
ดูค่ะบรรยากาศ นี่เราใส่ยีนคนละ3ชั้นนะคะบูทด้วย เรากันงูกันค่ะ <laughs>
ก็คือแข็งแค่
หักนี่ลองเหยียบดูสิพี่เหยียบ เกาะเอาแล้วเหยียบ
โอ้ยกอนี้หน่อใหญ่มาก ไอตู่ดูปลายมัน
มันเพิ่งบินขึ้นไปโอ้นี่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 อันเนี้ยค่ะ
หยุดไหล
มาเรามาช้าไปค่ะต้องมาประมาณเดือน 5นะคะ
ตรงนั้นยัง
เฮ้ อันนี้ก็เยอะอยู่เดี๋ยวจะเอาไปทำหน่อไม้ส้มนะคะแล้วจะไปทำหลายเมนูค่ะหมกหน่อไม้ ดูบรรยากาศ รอบๆกอหน่อไม้พี่เหมียวเราลองเข้าไปกอฝั่งนู้นดูไหมมันโล่งอ่ะ
เออไป
ไป ได้มา3แล้วนะคะเอาเต็มถุงนี่ก็โอ้โหดองได้เป็นโหล เดี๋ยวเราจะข้าม ไปนะคะ นี่มาข้ามตรงน้ำตื้น เพราะว่าฝั่งนู้น น้ำมันลึกค่ะมันข้ามไม่ได้ต้องเดินข้าม โอ้น้ำเย็น เดี๋ยว รอสักพักไปเที่ยวทางเหนือเดี๋ยวจะถ่ายทางเหนือให้ดูทางเหนือสวยมากน้ำตก
ตอนนี้เป็นเต่าเต่าน้อย
หืม อ้ายสวย
สวย เอาได้เลย
โอ้ยคุ้มคุ้มคุ้ม
เต่าน้อย ดูเลย
นี่
บ้านเราเด็กเขาเรียกหนอเต่าอะนะ
หนอเตา <laughs> อยากเด็ดอ่ะอยากหักอ่ะ โอ๊บ อ๋อหนูหักมาแล้วหนึ่งหนอ นี่ค่ะ หนอเท่าขาเลยค่ะ
อันนี้
โอ้ หนอเต่า หนอเต่าน่ารัก
หนอเต่า
โอ้ ห
หนอนางดินหนอนางดิน
น่อนางดินหน่อนางดิน
เหนื่อย
โอ้สวย
ใจจะขาด เดี๋ยวสับก่อน
มันก็คุ้มเรา <laughs> เหนื่อยก็คุ้มมันสนุกเนาะ มาตินิกเหมือนบ้านเราเลยนะคะ
ร้อนทั้งปี
ร้อนทั้งปี
มีทุกอย่าง
ใช่ค่ะแต่ว่าไม่ร้อนเท่าบ้านเราเพราะมีทะเล
โอ้ยนั่นผีแม่ง
ว้า โอเค
ตัดออกด้วยช็อตนี้
โอเค โอ้มันออกแบบนี้อะเนาะ
เก่า จะแก่ว่ะ
มันแก่เหรอ
แก่
มันแก่ก็ไม่ต้องเอาพี่ เปลืองแรงเรา
ได้อยู่ได้อยู่
ได้ไหม
ตัดเอาหัวมา
โอ้ได้มันเป็นหน่อเต่าแบบนี้นะคะ มันทิ่มออกมา แต่ได้อยู่ ระแวงงูอย่างเดียว
หนอนี้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ต้องไปไกลละ2 กอ 3 กอนี่ก็ได้แล้ว
เต็มถุงแล้วนี่ โอ้ยนู่น ระวังด้วยนะ
ต้องรื้อก่อน
ถ้ามันยากก็ไม่ต้องเอาไปกอใหม่ ตอนนั้นยังไม่ได้หาเลย
อยากได้หนอนางดินไง มันขาว
มัน เนื้อมันแน่น
ไหนพี่จะเอาอันนี้ให้ได้เดี๋ยวก่อน
อันไหนมองไม่เห็น
มันดิ่งแต่ว่าใหญ่มาก โคตรพ่อโคตรแม่เลย
เอาพอแบกกลับไหวอะ <laughs> ระวังนะ กลัว
ไอ้คนขับรถไถมันก็มาใกล้เอาใกล้เอา
มันคงอยากรู้ว่าเราทำอะไรกัน
ใช่
คนเอเชียนะมันเจอคนเอเชีย <laughs> มันสงสัยไอ้พวกเนี้ย หนูว่าหนูเปิดช่อง YouTube ใหม่ดีกว่าวะตั้งชื่อใหม่สองสหายมาตินิก โอ้ ดูนางทำ ป้อ ดูนางทำ <laughs> เท่าขา
อี
โอ้ยระวังระวัง เดี๋ยวเซ็นเซอร์ <laughs> มาเรา โอ้ โอ้ยคุ้มเลยกอนนี้ได้ตั้ง
โอ้ตาย
4-5นี่หน่อนี้สวยมากเลยค่ะ
ของไอ้ตู่กินยังเปิดยัง
ยังกินเลยพี่เอาเลย
เดี๋ยวสับเอานี่
ค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราจะสับกันตรงนี้เลยนะคะสับใส่ถุงเทออกเลย
ไม่ใช่สับปอก
ปอกหนูเดี๋ยวหนูอยากลองอยู่หนูเจอเทคนิคคนจีนปอก
เอาใส่กระเสียบกระเป๋าตูดให้มัน
จ้ะ
ไป อะไรนะ ถุงด้วยเด้อ
ต่อค่ะกอใหม่ อันนี้เป็นป่าอ้อยนะคะ ป่าอ้อยทั้งหมดเลย เพราะที่นี่ทำ อ้อยกล้วยส่งออกอะค่ะ
ทำน้ำตาล
ทำน้ำตาลใช่ เขาส่งออก ปลูกกล้วยเป็นทั้งเป็นภูเขาเลยอะ
นู่นโอ้ไอ้ตู่
ระวังด้วยเคาะด้วยเคาะด้วยเข้าไปอะ ระวังเป็นดีที่สุดไม่ประมาท ป๊าดตัว ดูนาง เราก็จะตามนางเข้าไป
ไม่ต้องกลัวมันสูญพันธุ์เด้อ มันเยอะมาก
<laughs> ใช่ รู้แหล่งแล้วโอ้โห
มันเยอะมากจริงๆ
แล้วมันไม่มีใครกินนะเนาะพี่
ใช่
นี่หน่อนึงนู่นอีกข้างในอีก ดู วู้ หน่อใหญ่กว่าขาอีกอะ
โอ้เอาหนอนนี่ดีกว่า ไอ้ตู่ดูอันนี้
เห็นแล้ว
นี่
ข้างในเดี๋ยวไปถ่าย
โอ้โหแม่ นี่ดูหนอนนี้
โอ้ย
นี่เห็นไหม นี่
สวยสวยสวย สามเลยอ่ะ1 2 3เอาได้หมดเลย
อันนั้นกำลังขึ้นโอ้
ข้างในอีกเยอะเลยค่ะ
อันบินไม่เอาละเนี่ยปล่อยมันให้มันโต
<laughs> ลงแรงบินบินไป <laughs>
บินให้มันโต
ไอเราก็ ป๊าดหน่อใหญ่กว่าขาอีก หักเลยพี่เหยียบมาทางพี่นี่หักมาทางพี่นี่ ป๊าดสวย โยนไป ถือไว้ก่อน ติดโทรศัพท์ บินบินไม่เอาละ ลงทุนหักบินบินมาเยอะนี่ข้างในมีแต่หน่อสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดูสิคะ หักมาทางพี่
นี่
มันอ่อนดูสิ ดูสิคะเพื่อนๆดูเพื่อนๆดู ขาวจั่วเลยอ่ะ นี่มาสองแล้วกอนนี้มีแต่หน่อสวยๆ เอาข้างใน
เดี๋ยวเอาหนอนนี้ก่อนหนอนนี้สวยโอ้โหหนอนนี้แม่
นางมองข้ามหน่อบินไปเลย
ไม่เอาหนอนบินละ ตอนแรกนึกว่ามันไม่มีไง นึกว่ามันบินหมด
เราต้องมาแบบลึกๆเนาะเรารู้แหล่งแล้วไม่เป็นไร ว้าวหน่อละอ่อนละอ่อนดูสิคะขาวๆจั๊วๆโยนไป
เข้าอยู่ข้างใน
นี่เราเลาะไปนี่ได้ไหมอ่ะ
เห็นไหม
นี่
ก็ใช่ไงก็มาทางนี้ นี่
แล้วเราก็
คือกอที่สองด้วย นั่นไง
มันอ่อนนะมันโป๊ะเลย
ถีบเอาเลยภาษาบ้าน เราก็เรียกถีบเอาเลย
เอาสิมองข้ามไปเลยไอ้บินบินเนี่ยลงทุนไปมุด <laughs> เอาสิเอาเข้าไปสิเราสองคน
ตับทีเดียว
กองมาจาก
อ่อนมาก
นี่อีกหนอนนึงนะคะ หักเลยได้เลยอันเนี้ย หักเอาได้เลยพี่
เดี๋ยวสิ <laughs> คนสั่ง
โอ้ ดูดู
เดี๋ ยวเสียมตีหัว
ดูนะ
กลับหน่อย
โอเค
นั่น มันต้องหักอย่างนี้ หักมามันก็เหนื่อยแล้ว
เซียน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 หน่อไม้
อ่ะเดี๋ยว พอแล้วมั้งพี่ว่า
พอแล้วพอแล้วพี่เดี๋ยวแบกกลับไม่ไหวนี่ก็ล้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่
เอาใหม่ก็สับ
พี่เหมียวเจออีกหน่อแล้วค่ะนางบอกพอแล้วพอแล้วค่ะแต่นางเดินไปนางเจออีกนางเอาอีกค่ะ หน่อมันสวยอะเนาะพี่เหมียว
เอาอ่อนๆเลย อ่อนมากเลย
ดูดิ โอ้ยสวยใช่ใช่ หน่อนี้ดูสิคะ สุดๆอะขาวอวบจั๊วะ
เหมือน
ขาวจั๊วะ พอดีเลยมีถังเยอะถังเนยอะ ดองใส่ถังเนย
นอนนุ่งปล่อยนะ
นี่ค่ะมีแต่สวยๆค่ะ ปล่อยพอแล้วพอแล้วพี่เหมียวพอแล้ว
นอนนุ่งสวยๆไม่หลายสี
พอแล้ว
อยู่กลางกอเลย
มันลึกไปเดี๋ยวเรากลับเถอะ
เดี๋ยว
มาค่ะเราก็จะมาสับหน่อไม้ใส่ถุง
ปอกห่วย
ปอกหน่อไม้ใส่ถุง กลับบ้านกันค่ะ นี่ค่ะ มีแตะหน่ออวบๆสวยๆโอ้สุดยอดเลย เห็นเขาทำในอินเทอร์เน็ตง่ายๆนะแต่เราทำไม่ได้ ปอกหน่อไม้เนี่ย
นี่ เท่าหัวไอ้ตู่เลย
ใหญ่กว่าขาอีกอะ
ชื่นใจบ่ตู่
สุดยอดอะหายคิดถึงบ้านเลยเดี๋ยวจะได้กินหมกหน่อไม้เลยเดี๋ยวทำแบบแซ่บๆเลย มีดอันนี้มันไม่คม มีด
เดี๋ยวพี่เฉาะให้แล้วไอ้ตู่หมุน
เออเห็นเขาทำงั้นน่ะ
อ่ะหมุนเอามาเนี่ยเดี๋ยวพี่เฉาะให้แล้วไอ้ตู่หมุนออก
ใช่
มีดที่คม
เนี่ย นี่รู้แล้ว วิธีแกะ นี่ค่ะอุ้ยอ่อน สุดยอดเลยพี่เหมียว เดี๋ยวเราจะทำหน่อไม้ส้มเก็บไว้กินตลอดปี ดูค่ะ ว้าว
อันนี้แก่มากเลย
สวยๆ มีแต่หน่อขาวๆอวบๆ
อันนี้แก่มาก เป็นป้องเลย
ของที่นี่แพงมากเลยนะคะ ถ้าเกิดไม่หาแบบนี้ ได้กินหน่อไม้กระป๋องดอง2 ยูโร
โอ้4 ยูโรกว่าอยู่เลย
4 ยูโร หน่อไม้ที่เขาต้มมาที่ร้านเอเชียนะ6 ยูโรห้าหน่อไม้เล็กๆบ้านเราที่เขาต้ม
อืม
ห้าหน่อ6 ยูโร
ที่ไหน
ที่ร้านเอเชีย
ที่นี่หรือว่าที่ไหน
ที่เนี่ยมาตินิกนี่แหละ
อ้าวมีเหรอ
มีร้านเอเชียตรงไอเลยเจนิปะ
อ้าวไม่เคยเห็น
ร้านเอเชียแคลิปอะ อ่ะพี่อันนี้มาเลยเดี๋ยวหนูหมุน เอเชียแคลิป มาเลยโยนมาเลย หนูจัดการเอง เหมือนบ้านเราเลย แค่รู้จักหากินเป็นเนาะพี่เหมียวเนาะ
อืม
ฟรี <laughs> มีทุกอย่าง
เยอะแยะหน่อไม้ยิ่งขึ้นไปบนภูเขานะโอ้โห
อันนี้มันแก่
ถมทะเลได้เลยหน่อเท่าขา
จริงอะไร
เยอะมากไอตุ๋ยยังไม่เคยเห็นแล้วมั้ง
<laughs> ยัง
สองข้างทางมีแต่กอหน่อไม้
หนูเห็นแต่ขี้เหล็กอะเต็มสองข้างทางสักวันหนูจะไปเก็บ ทางขึ้นไปฟอร์เดฟองอะ นี่ค่ะ เอาแต่อ่อนๆ อันนี้มันนี่ละ มา หนูก็ไม่เห็น <laughs> โอ้สนุกนะพี่เหมียวเนาะ สนุกมากๆ
มันจะลุยๆหน่อยแต่ไม่เป็นไรหาอยู่หากินก็ต้องอย่างนี้แหละ
ใช่ หาอยู่หากินก็แบบนี้แหละ
เดี๋ยววันหน้าพาไปหาหอยเสียบ
หอยเสียบแล้วก็ไป
หอยเสียบมาดองน้ำปลา
ตกปูได้ค่ะ เดี๋ยวไปตกปูม้า
เดี๋ยวไปตกปู
อาทิตย์หน้าเนาะ ไปตกปูม้า มีทุกอย่างค่ะมาตินิก ธรรมชาติ ล้วนๆ
นี่ซอยนี้ก็ได้เยอะนะเนี่ย หน่อนึงเนี่ยก็ได้ตั้งอีกเยอะ
ใช่
เห็นอย่างนี้ได้เยอะนะ
เอามีดไอ้นั่นอะซอย
นี่บินโคตรโพเลย
หมกหน่อไม้ตุ้ยข้าวเหนียว
เผาไฟนะ
แฟนพี่ตกใจแน่เลย เอามีดมันไปนะ
แกไม่ตกใจหรอกแกไปหากับพี่เยอะกว่านี้
เหรอ หนูเนี่ยตกใจ
พี่หักโยนหักโยนหักโยนแกบอกพอพอพอฉันเที่ยวไม่ไหวแล้ว
<laughs> อยู่นี่นะถ้าไม่มีเพื่อนนะเหมือนเป็นง่อยอ่ะพอเจอเพื่อนปุ๊บก็หลั่นล้าเลยค่ะ เราเพิ่งเจอกัน <laughs> เราก็ชวนกันไปออกผจญภัย
ยังไม่ถึงเดือนเนาะ
ใช่ เพิ่งเจอในอาทิตย์นี้มั้ง
เคลียร์ไหมพี่หน่อยดิ ไม่ไหวแล้ว
หน้าเหนื่อยหรอกพี่อ่ะ หนูเนี่ยให้กำลังใจเหนื่อยเพิ่ม ดูค่ะ ใหญ่กว่าแขนอะ เท่าขา มีแต่อบๆขาวๆ
เสียดายนะถ้าเรามาเร็วกว่านี้
ใช่
มันจะได้ หน่อประมาณเนี้ยหน่อประมาณนี้แหละ
มีแต่นอ อันนี้มันไอ้นี่แล้วนี่
ปีหน้าเราต้องมาเดือน
เดือนห้า
6ก็ได้เอ้า
เดือนห้าเดือนหก มันเพราะมันโตไว
ถ้ามาเดือน 5เราจะไม่เห็นเพราะว่ามัน ไอ้นี่มันถม ใบมันถมสูง เดือน 6นี่พอได้เห็นยอดอยู่ เห็นยอดปิ่ม
พอดีอะเนาะ อกหักแล้ว
หน่อนี้ไอ้ตู่สวยมาก นี่หน่อนะเนี่ยไม่ได้บินนะ
อืม อันนี้มันแก่ไอ้นี่แล้วอะ เราก็เอาแค่
ไม่อันนี้ล้างแล้วก็เอาอย่างนี้
ใช่
ข้างในมันต้องเอาที่เป็นไอ้
ใช่อันนี้มันไอ้นี่ละกวงละมันเป็นไม้แล้วเนี่ย ผัวหนูนี่แหละจะอึ้งไม่ใช่ผัวพี่หรอก
เดือน 5ที่ไปหาเนี่ยได้ประมาณเนี้ยหน่อประมาณเนี้ย
เนื้อแน่นเห็นไหมมันไม่กวง
ใช่เนื้อแน่นใช่
กำลังไอ้นี่เลยอ่ะ
ถ้าเดือน 6ไปแล้วเริ่มออกป่องแล้ว
ไปเดี๋ยวเข้าไปจัดการอีกทีนึง
หมดแล้วใช่ไหม
ว่าล่ะ
โอ้โหหอน ยอด
เสบียง อู้สวย
สวยมากหนอนนี่นะคนนี้สวยจริงๆเลยเห็นไหม ขาว ถ้าเป็นผู้หญิงก็14-15กำลังแบบแตกสาว
<laughs> โอ้ยเต็มเลย
ดีไอตู่ช่วยพี่เก็บดูต้องนอน
จ้ะ ปะอันนี้เอามีด เราทำแล้วเราต้องเก็บให้เขาเป็นปุ๋ยต่อไป
ทำลายหลักฐาน <laughs> เดี๋ยวใครก็บอกมันจะเอาไปทำ
โอเค
อะไรกันวะ
กำลังว่าจะพอนะคะเจออีกอยู่ดีๆเจออีก 3-4 หน่อใกล้ๆนี่เองค่ะพี่เหมียวกำลังสับเนี่ยค่ะ มีแต่หน่อสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ มันมาแอบเราเนาะพี่เหมียวเนาะ นี่ค่ะได้มา4หน่อ พอละพอจริงๆแล้วคราวนี้
เดี๋ยวที่เห็นแวบๆอยู่ที่ ตัดแล้วนี่หว่า ที่ตาฝัน อ๋อฝั่งนู้นเลย
โอ้ยนี่
ตาดีเด้
โอ้มาขึ้นแบบนี้เนาะ
เสียมข้าหมกปลาตรงนี้แหละแต่ว่า
<laughs> เป็นห่วงเรามั้ง
เออเจ๊ห่วง ไปนานเลยเงียบกิ๊บไปเลย
โอ้ยมาเห็นตอนท้ายดูสิมีแต่หน่อสวยๆ กำลังแบบสวยอะ่ะ
กำลังเลย
ดูสิกำลังสวยๆแน่นๆเลย พอแล้วแหละพี่เมียพอแล้วไปพอแล้ว พอแล้วค่ะคราวนี้ได้มาอีก5หน่อ ขอบคุณเด้อเจ้าป่าเจ้าเขาให้ลูกได้หาอยู่หากิน ลูกมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะ ปอก เดี๋ยวขอปอกก่อน นี่นะคะ1 ชั่วโมงเราก็ได้หนึ่งกระสอบใหญ่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดองกันนะคะ ค่ะวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วพอแค่นี้ก่อนนะคะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องมาดามฟังเซด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ